รถจักรล่ม รถจักรเกือบล่ม
หนทางโอ้ยเบิ่งทางที่ดากคุณ รถว่าต้อง
รถจักรเกือบล่ม
จะไปลงมาได้เด้ออันนี้โอ้ยมันลงมาทางนี้
เกือบล่ม
โอ้โหขนาดรถตู้ยังไหลพุ่น
เอ้ย
ไหลแลดแลดเลยพุ่น โอ้ยไปลงมานี่ได้เท่เห็นทางโดนลงใหม่หาไฟล้อมนี่ ที่ดินด่างนี่ป้าแต่พุ่นเบิ่งรถไหลไปสายไปหัวไป
ขารถจักรมานี่ฮะย่านรถจักรล่มแต่คือ
อืม
จักหน่อย พากันหัวนะพ่อ
อืม
อันนี้กำลังหาทางยางทางยางมันบ่เหมือนนะคะ
อืม
ฮะ ฮะ พึ่ง พึ่งอะไรยัง สอดลมนี่ใส่ รถจักร ใส่รถจักรพ่อ
โอ้เปลี่ยนยางใหม่ สูงกว่าเก่าวันนี้รถก็สูงกว่าเก่าโอ้ สูงขึ้นหลายเติบบันไดมาใส่หัวพยายามตัวสูงเลยเด้อนี่ ขี้ต้มกระดาษพ้นก็ได้โอ้บ่ได้ล้าง ฝนก็ตกพอดีเปื้อน